การใช้งานโมดูล Pulse Width Mode ควบคุมความเร็วมอเตอร์นะครับ สำหรับในส่วนของวงจรนี้นะครับ จะประกาศใช้ฟังก์ชัน Pulse Width Mode ผ่านพอร์ต อาร์ ซี สอง เพื่อควบคุมความเร็วของมอเตอร์นะครับ โดยรับสัญญาณ Input เข้าที่พอร์ต อาร์ เอ ศูนย์ ในวงจรจะใช้ ไอ ซี แอล สองเก้าสาม ดี นะครับ เพื่อเป็นตัว control มอเตอร์ครับ สำหรับโปรแกรมที่เราจะใช้เขียนโค้ดนะครับ จะเข้าไปที่โปรแกรม ซี ซี เอส จากนั้นก็เข้าไปที่ New นะครับ เพื่อตั้งค่าหน้ากระดาษใหม่นะครับ แล้วก็เลือกไดรฟ์ที่เราจะเซฟไว้นะครับ จากนั้นก็ตั้งโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ Pulse Width Mode นะครับ แล้วก็ คลิก นะครับ คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็พิมพ์เหมือนเดิมครับ จากนั้นก็ทำการเซฟ แล้วก็ เขียนโค้ดลงนะครับ นี่ครับ ก็ทำการเขียนโค้ด จากนั้นก็ดูว่า โค้ดของเรานะครับ มีข้อผิดพลาดหรือว่ามีข้อ ก็ดูนะครับว่า โค้ดของเราจะ error ตรงไหนหรือเปล่าครับ จากนั้นก็เข้าไปที่โปรเจกต์เพื่อจะทำการ compile ดูนะครับ ว่าโค้ดของเราจะ error หรือเปล่าครับ นี่ครับก็ compile ก็จะประมวลผลนะครับ ถ้าขึ้นลักษณะนี้ก็แสดงว่าโค้ดของเราไม่มี error ตรงไหนครับ นี่ครับคือการนี่คือลักษณะการต่อวงจรเพื่อจะทำการ burn ไอ ซี นะครับ หรือว่าการต่อของวงจรจริงนะครับ เป็นแบบทดลองครับ สำหรับขั้นตอนต่อมานะครับ ก็เป็นการ burn ไอ ซี นะครับ เข้าไปที่โปรแกรม PICkit นะครับ นั้นก็ทำการลบข้อมูลเดิมที่อยู่ในตัว ไอ ซี ออกนะครับ เข้าไปที่ไฟล์ แล้วก็เลือกไฟล์ ที่เราเซฟไว้เมื่อกี้นะครับ ไว้ไดดีนะครับ ก็คลิก แล้วทำการ Open เข้าไปที่ไว้เพื่อจะทำการ burn ข้อมูลลงใน ไอ ซี ครับ ถ้าขึ้นสีเขียวก็แสดงว่าการ burn ของเราสมบูรณ์ดีนะครับ แล้วก็ออกจากโปรแกรม นี่คือการต่อวงจรที่ใช้งานจริงนะครับ สังเกตที่มอเตอร์นะครับ เราจะปรับที่ วี อาร์ หรือตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับ เพื่อจะควบคุมมอเตอร์ให้เร็วให้ช้านะครับ นี่ครับค่อยๆหมุน มอเตอร์ก็จะค่อยๆหมุนเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเราหมุนกลับมอเตอร์ค่อยๆช้าลงแล้วก็ดับ นี่ครับ มอเตอร์ค่อยๆช้าลงแล้วก็เร็วขึ้น แล้วแต่เราจะปรับนะครับ เราอยากให้ช้าก็ปรับลงนะครับ อยากให้หมุนเร็วก็ปรับขึ้นนะครับ ครับ ปรับให้ช้าก็มอเตอร์ค่อยๆช้าลงแล้วก็จะดับ แล้วก็ปรับให้เร็วก็จะหมุนนะครับ นี่คือการใช้งานของ Pulse Width Mode ควบคุมความเร็วของมอเตอร์นะครับผม